สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีนะคะ ในไพ่เล่าเรื่องนะคะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะ บีจะใช้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ ให้เขาได้เล่าเรื่องให้เราได้ฟังนะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ บีอยากจะบอกว่า มันเป็น เรื่องราวที่ไพ่เขาออกมาเล่าให้เราฟังนะ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องที่พี่ไพ่เขาอยากจะเล่าให้เราฟังในวันนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจรับฟังนะคะ พลังงานดีๆ รับกลับไปนะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ พลังงานในไพ่สลับกันได้นะคะ หากว่าเป็นเรื่องราวใกล้เคียงกับคุณก็สลับกันดูนะ เพราะว่าบีก็เห็นหน้าไพ่พร้อมๆกับพวกคุณนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะ บีต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่คุณมีกลับมาให้บีนะคะ ทั้งการกดไลค์ การกดติดตามนะคะ ทั้งผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่านะคะ โดยเฉพาะผู้ติดตามที่ติดตามกันมาตั้งแต่ TikTok เลยนะ บีต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจจริงๆค่ะ เพราะว่าก็เป็นกำลังใจดีๆ เป็นแรงบันดาลใจดีๆ ที่ให้บีได้ ทำคลิปออกมาให้พวกคุณได้เล่นแล้วก็ได้ฟังกันในทุกๆวันนะคะ ก็ในตอนนี้คลิปที่บีทำเป็นประจำเลยนะ ที่บีสามารถที่จะแบ่งเวลามาทำได้ก็คือ Pick a Card นะคะ วันหนึ่งบีก็จะลง1คลิปนะ แล้วก็ไพ่เล่าเรื่องอีก1คลิปนะคะใน1วัน บีสามารถแบ่งเวลามาทำให้ได้เท่านี้จริงๆค่ะ จริงๆอยากจะทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะดวงแบบ12ราศีให้พวกคุณบ้างอะไรแบบนี้แต่ มันไม่มีเวลาเลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวถ้าบีมีเวลานะ บีจะทำให้ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเล่น Pick a Card กับฟังไพ่เล่าเรื่องไปก่อนเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะว่า วันนี้เนี่ยพี่ไพ่สำรับนี้นะ จะเล่าอะไรให้เราฟังนะคะ จะเป็นเรื่องราวที่เราทำให้เรายิ้มได้ หรือจะเป็นเรื่องราวที่เศร้าเคล้าน้ำตานะทุกคน ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะ เห็นหน้าไพ่พร้อมๆกันนะคะ โอเค เริ่มเลยนะ ใบแรก ว้าว ใบแรกมาก็แบบเห็นไหมคะ1ดาบอะทุกคน ทำไมเปิดมารู้สึกมันดีจัง แต่บีไม่อยากชมนะ โอเค อันนี้ The World กับหัวหน้า อุ๊ย ไม่น่าชมใบแรกเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ 8ถ้วยนะทุกคน โอ้ยมีการหันหลังให้กันไปแล้วว่ะ The Lover เนี่ย มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาแน่เลยเนี่ย 10เหรียญใช่ไหม ใช่ละ10เหรียญ นะ Justice กลับหัวนะคะทุกคน Justice กลับหัวนะ ใบต่อไปค่ะ อันนี้อัศวินถือไม้ กลับหัวเนี่ยมันมีคนใจร้อนนะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ 9เหรียญ 9เหรียญก็กลับหัวด้วยเนาะ มองไม่เห็นค่าในความสัมพันธ์นี้ อุ๊ย อุ๊ย ใบนี้ดีมากเลยทุกคน เห็นไหมอะ เดวิลกลับหัวค่ะ 6ดาบกลับหัวนะ อันนี้ The Hangman กลับหัว ราชาถือดาบนะ 2ดาบค่ะ เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1ไม้ 6ถ้วยกลับหัวนะ อันนี้อะไรเอ่ย 4ถ้วยกลับหัว ตอนจบจะดีไหมนะ 5ดาบกลับหัว ก็ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ 7ถ้วย โอ้ย อีก2ใบค่ะ อีก2ใบ อ่ะ The Empress ค่ะ ใบสุดท้าย ราชินีถือถ้วยกลับหัวนะ โอเค ไพ่นางฟ้าก่อนนะ ไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่สำรับนี้เขาค่อนข้างใหญ่หน่อยนะ คือตอนที่บีซื้อน่ะ ซื้อเพราะความอยากได้ล้วนๆเลยค่ะ แต่ซื้อมาตอนแรกน่ะ บอกตรงๆนะ คือบีอ่ะ อ่านไม่ออกเลยจริงๆ It is safe for you to love ค่ะ Heart to heart conversation ค่ะ บีก็มองว่าคุณต้องเปิดใจคุยกันละ ถ้าจากหน้าไพ่เนี้ย Trust ค่ะ อ่ะ บีให้อีกใบหนึ่งเลย 4ใบเลย สำหรับละ4ใบเลยวันเนี้ย อีกใบหนึ่งนะ โอเค Flirt คำตอบจากนางฟ้านะคะ 4ใบ Helpful People ค่ะ Recovery ค่ะ Perfect Timing ค่ะ และ Get more information ค่ะ โอเค ปรับกล้องหน่อยเนาะ ไม่รู้จะเห็นกันครบหรือเปล่านะ หน้าไพ่น่ะ เท่านี้แล้วกันเนาะ ใบนี้ก็สะท้อนแสงไฟด้วยอะ โอเค ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวขอบีดูแป๊บนึงนะทุกคน ถ้าจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ บีเห็นคนสองคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนแรกเลยนะ ที่บีเห็นน่ะก็คือ ราชาถือดาบนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองที่สูงนะคะ เป็นคนที่คิดและตัดสินใจอะไรมีความชัดเจน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขามักที่จะ ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะ แต่ส่วนอีกคนนึงในความสัมพันธ์นี้ <coughs> บีมองว่าคือคนนี้ค่ะ นี่ค่ะ ราชินีถือถ้วยนะคะ ซึ่งเธอตอนนี้กลับหัวอยู่ ก็เหมือนกับแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์ที่อ่อนไหว หงุดหงิดง่าย โกรธง่าย โมโหง่าย ร้องไห้ง่าย เสียใจง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เลยนะ เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากๆจริงๆนะคะ สำหรับราชินีถือถ้วยคนนี้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย การที่เขาเป็นคนที่มีความ อ่อนไหวในอารมณ์ของตัวเองนะ เขาก็จะแบบว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ แบบไหนใช่ไหมคะ ที่ว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย ก็ระแวงไงคะ ระแวงคนอีกคนนึงในความสัมพันธ์นี้ จะมีความขี้หึงตามติดแฟนนะคะ ไม่ค่อยปล่อยให้ไปไหนอะค่ะ ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็คือคิดมาก น้อยใจ หวิ่นเวียง เอ้ย เดี๋ยวนะ บีพูดผิด ถูกแล้วเนาะ เหวี่ยงวีน สลับคำกันต้องขอโทษทีนะคะ จะมีอาการแบบนี้ค่ะ เหวี่ยงวีนในความสัมพันธ์ จะเป็นคนที่อารมณ์ไม่ค่อยคงที่อะค่ะ แล้วก็จะมักจะมีความคิดที่แบบว่า คนอีกคนนึงในความสัมพันธ์นี้น่ะ จริงๆแล้วเนี่ย รักตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าเธอรู้สึกแบบไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ไงคะ ก็เลยไม่เข้าใจว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่อ่ะคนอีกคนนึงอ่ะเขารักตัวเองหรือเปล่า เหมือนกับแบบว่าคนอีกคนนึงค่อนข้างให้ความสนใจกับเรื่องอื่นหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ มันเลยเป็นความคิดที่ทำให้เขาแบบ ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองตรงนั้นได้เลย เสียใจง่ายร้องไห้ง่ายขี้หึงมากๆด้วยนะคะ มีอารมณ์ที่เหวี่ยงอยู่ตลอดเวลานะอารมณ์ไม่คงที่เลยจริงๆค่ะ ราชาถือดาบ เป็นธาตุลมนะ ส่วนอีกคนนึงเป็นธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบีขอดูก่อน ถ้าพวกคุณอยากจะรู้ธาตุกันนะ ราศีตุลนะ ราศีตุลแล้วก็ เดี๋ยวนะ ราศีมังกรนะคะ เดวิลนะคะ ราศีมังกรนะ แล้วก็ มิถุนค่ะ แต่หลักๆเลยนะ ตัวบุคคลหลักๆเลยนะ ที่บีมองในสถานการณ์ วันนี้นะคะ ก็คือธาตุลมกับธาตุน้ำนี่แหละนะคะ โอเค เมื่อคนทั้งสองคน มีนิสัยที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ คนอีกคนนึงก็เป็นคนที่แบบว่าบางครั้งก็อาจจะขี้รำคาญก็ได้นะ เพราะว่าอีกคนนึงค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองไงคะ ในบางครั้งถึงเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์ก็จริงน่ะ แต่บางครั้งมันก็อาจจะทำให้เกิดรู้สึกอึดอัดก็ได้นะ แล้วในสถานการณ์ที่มันได้เกิดขึ้นนะคะ มันได้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ ได้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะมันมีทั้งไพ่ The Lover นะคะ แล้วก็มี7ถ้วย ได้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แล้วบีมองว่าคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ได้เลือก ตัวเลือกทางเลือกนั้นด้วยนะ เพราะมันได้มีการหันหลัง นะคะ มันได้มีการหันหลังให้กันไปนะคะ แล้วบีมองว่าคุณทั้งสองคนเนี่ย อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะ เพราะมันมีไพ่ซัสติกขึ้นมานะคะ แล้วก็มี10ถ้วยขึ้นมานะ บีมองว่าคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้เป็นครอบครัวกัน แต่เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงให้แก่กันแล้วค่ะ คือมีสถานะแล้วอะสถานะที่ชัดเจนมีชื่อเรียกแล้วอะค่ะ ว่าเราอยู่ในสถานะอะไรของกันและกันนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมามากมายในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งคนอีกคนนึงเขาไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ มันก็ทำให้คนอีกคนนึงรู้สึกว่าอึดอัด แต่จริงๆแล้วคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลทุกคน เพราะว่าเธอมีพลังงานของ The Empress นะคะ หรือจะมองว่าเธอคนนี้คือ The Empress ก็ได้ค่ะ แต่เธอมีพลังงานของราชินีถือถ้วย ซึ่งมีความไม่มั่นคงในด้านอารมณ์ของตัวเองอยู่บ้างนะ แต่เธอเป็นคนที่มีจิตใจดีจิตใจเมตตานะคะ คนคนนี้นะคะ แต่ ในด้านที่แสดงออกกับในความสัมพันธ์มักที่จะตามติดคนรักมากจนเกินไป แล้วทำให้อีกคนรู้สึกว่าอึดอัด ถึงขนาดที่จะต้อง เดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ บีมองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่สะสมกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ แล้วเมื่อมันมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แล้วเขาก็ได้เลือกตัวเลือกทางเลือกนั้น ได้เดินหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้ไป ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเกิดความไม่ยุติธรรมขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ มันเกิดความไม่ยุติธรรมขึ้น เพราะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นะตอนนั้นมันยังไม่มีค่าพอสำหรับตัวเอง ยังมองไม่เห็นคุณค่าของอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ในความสัมพันธ์นี้มันจะเคยมีความชัดเจนมาแล้ว ถึงแม้มันจะเคยเป็นอะไรที่มันมีความ ยุติธรรม มีความมั่นคง หรืออาจจะเป็นการที่ทำอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมายกันมาแล้วก็ตาม หรือเคยจะมีความสุขร่วมกันมามากๆแล้วก็ตามอะค่ะ แต่มันมีความรู้สึกเบื่อหน่ายเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ เพราะเนื่องจากคนอีกคนหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เลย มีอารมณ์อ่อนไหวอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็เลยทำให้คนอีกคนหนึ่งอะรู้สึกว่าตอนนี้มันยากแล้วในความสัมพันธ์นี้ ตอนนี้มันเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ เขาก็เลยได้ตัดสินใจ เมื่อมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาหาเขา เขาก็เลยได้ตัดสินใจ เพราะเขามองว่า ความสัมพันธ์ กับ ความสัมพันธ์ในณตอนนี้มันหมด passion ต่อกันนะ เพราะมันเป็นไพ่ หนึ่งไม้นะคะ มันมีความรู้สึกที่หมด passion ต่อกัน ความรู้สึกที่ดีๆที่เคยมีให้กัน ความรู้สึกผูกพันกัน ความรู้สึก ปรารถนาดีให้กันในตรงนั้นนะคะ มันได้ลดลงไป มันเป็นความรู้สึกของคนที่เดินหันหลังออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้ว ในความสัมพันธ์เนี้ยก็ได้มีการ หยุดนิ่ง เมื่อหันหลังให้กันไปแล้วนะ มันได้มีการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์ แต่ก็ยัง มองกันอยู่นะ ยังเฝ้ามองกันอยู่ทางโลกโซเชียลนะคะ ยังดูกันอยู่ค่ะ ก็ยังไม่ได้แบบปล่อยกันไปซะทีเดียว ก็ยังมองยังดูกันอยู่ ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ แต่เพียงแค่ว่าในสถานการณ์ในตอนนั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้เติมเต็มกันเหมือนเดิมแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า ที่แบบความสุขอะมันหายไปจริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่ The World เนี่ยก็กลับหัว อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะ เพราะมีไพ่ The World ขึ้นมานะคะ อยู่ไกลกันได้ค่ะสำหรับหน้าไพ่ในวันนี้นะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ความสุขที่เคยมีมันหายไปแล้วจริงๆค่ะ ความสมบูรณ์ที่เคยมีมันหายไปแล้ว หรือคุณอาจจะ เป็นครอบครัวกันแล้วมีบุตรด้วยกันแล้วก็ได้นะ เพราะไพ่ที่มีเด็กที่เกิดใหม่เนี่ยมันมี2ใบไงคะ คุณอาจที่จะมีบุตรด้วยกันแล้วก็ได้นะสำหรับใครที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ แต่บีมองว่าในตอนนี้สถานการณ์อ่ะมันได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเขาได้หันหลังไปแล้ว เพราะมีตัวเลือกเข้ามาเนาะ มันก็เลยทำให้มีการได้หยุดนิ่งได้หยุดคิด แต่มันก็เป็นการคิดที่ไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ ในความสัมพันธ์นี้ The Hangman ค่ะ กลับหัว มันก็คือต่อให้คิดยังไงคิดแล้วคิดอีกวนซ้ำไปซ้ำมายังไงก็ยังหาทางออกไม่ได้อยู่ดี มันก็เลยได้มีการ มีอาการที่แบบ เหนื่อยมากๆกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ท้อมากๆกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เศร้ามากๆด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้น่ะ แต่บีมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ บีมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันได้มีการตัดสินใจค่ะกำลังจะมีการตัดสินใจอะไรขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะจริงๆแล้วน่ะ บีมองว่าเดิมเลยอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่สุขสมบูรณ์ เป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วคุณทั้งสองคนอ่ะตอนที่เจอกันอ่ะมันก็เป็นอาการตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบด้วยนะ เพราะมันมีไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ เพียงแต่ว่า มันมีเหตุการณ์เข้ามา มันมีความไม่เข้าใจกัน เพราะคนหนึงเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากๆ อีกคนหนึงก็เป็นคนที่ชัดเจนมากๆนะคะ มันก็เลยขัดแย้งกันตรงนี้ไง แต่จริงๆแล้วคุณทั้งสองคนมันมีความผูกพันกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะ บีมองว่าผูกพันกันมานานแล้ว เพราะมันมีไพ่6ถ้วยขึ้นมานะคะ แต่ในนะตอนนี้6ถ้วยเขากลับหัว ก็หมายถึงว่าเรื่องราวในอดีตอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ที่ดีหรือว่าไม่ดีนะ มันจะวนกลับมาให้คุณได้คิดถึงกันอีกครั้งหนึ่งในณตอนนี้นะคะ แต่บีมองว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีซะมากกว่านะ ที่กลับเข้ามาให้คุณได้คิดถึงกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วมันจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าคนทั้งสองคนน่ะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงให้กันและกัน แต่เพียงในตอนนั้นน่ะ มันไปต่อกันไม่ได้จริงๆ มันจำเป็นที่จะต้องหันหลังให้กันไปในตอนนั้นนะคะ แต่เมื่อมีการตัดสินใจที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นการตัดสินใจอะไรที่มีความชัดเจนขึ้นค่ะ จะเป็นการตัดสินใจอะไรที่มีความชัดเจนขึ้นกลับมาเป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์เหมือนเดิมนะเพราะว่าการกลับมาเนี่ยมันจะกลับมาที่รักกันด้วยใจค่ะจะไม่ได้แค่เพียงต้องการร่างกายกันเพียงอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเดวิลเขากลับหัวแล้วนะเมื่อกลับมาในครั้งนี้แล้วมันจะมีแต่ความจริงใจค่ะมันจะ ไม่ได้รักกันแบบมีอะไรแอบแฝงแล้วอะค่ะคือมันจะเป็นการรักกันด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้วนะถ้าได้มีการกลับมานะคะแล้วความขัดแย้งต่างๆสิ่งที่เคยไม่เข้าใจกันน่ะมันก็จะค่อยๆหายไปเพราะว่าคุณจะได้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบีก็มองว่าเนี่ยสี่ถ้วยกลับหัวใบเนี้ยคุณทั้งสองคนก็ยังห่วงความสัมพันธ์นี้กันอยู่เลยก็ไม่ได้ปล่อยกันไปจริงๆถึงแม้จะมีเหตุการณ์แบบนั้นเข้ามาทำให้เสียอกเสียใจกันไปในความสัมพันธ์นี้ก็ตามนะ แต่ก็ยังกลัวที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปจริงๆ บีมองว่าจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งแล้วตัดสินใจอะไรที่มันชัดเจนร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเมื่อได้กลับมาแล้วเนี่ยคุณจะต้องแก้ไขปัญหานี้อย่างชัดเจนเลยนะคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวก็ต้องปรับอารมณ์ของตัวเองนะคะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะเมื่อกลับเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ ความรักด้วยกันอีกครั้งหนึ่งน่ะเมื่อเกิดอะไรขึ้นเข้ามากระทบจิตใจอ่ะมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ เพราะว่าคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวจะค่อนข้างติดคนรักมากเลยใช่ไหมคะจะไม่ยอมให้คนรักไปไหนเลยแล้วก็มีความระแวงระวังอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้น่ะบีมองว่าคนที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเขาเป็นคนที่มีความชัดเจนนะ เขาเป็นคนมีความชัดเจนแล้วมีความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นคุณเชื่อใจเขาได้ค่ะว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกเพราะบีมองว่าตอนนั้นน่ะที่เขาได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปแบบนั้นน่ะ ที่มีใครตัดสินใจทำแบบนั้น มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกนะตอนนั้นว่ามันเข้ากันไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าในบางครั้งบางกรณีอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าในณตอนนั้นมันเข้ากันไม่ได้หรือคุณไม่ได้เป็นครอบครัวกัน คุณก็เป็นสถานะที่มั่นคงแล้วก็รู้สึกว่าในตอนนั้นมันเข้ากันไม่ได้จริงๆ ก็เลยได้ทำแบบนั้นลงไปได้ตัดสินใจทำอะไรแบบนั้นลงไปที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในความสัมพันธ์นี้แต่บีมองว่าเมื่อกลับมาแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะจะได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันอย่างชัดเจนนะ เพราะว่าถ้ามันมีอะไรที่ทำกัน ให้เจ็บให้เสียใจที่ผ่านมาในอดีตน่ะคนที่จะให้อภัยอ่ะต้องใช้พลังงานในการให้อภัยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วคุณจะต้องถามใจตัวคุณเองนะจริงๆแล้วน่ะ ว่าคุณน่ะต้องการความสัมพันธ์นี้จริงๆหรือเปล่า คุณให้อภัยเขาได้จริงๆหรือเปล่า มันจะต้องมีการเปิดใจคุยกันนะคะ แล้วคุณจะต้องทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ได้เกิดขึ้นด้วยนะ ว่าสิ่งต่างๆที่ได้เกิดขึ้นนั้น มันมาจากคุณที่เป็นคนที่คุณเป็นคนที่ อารมณ์อ่อนไหว แล้วทำให้เขาคนนั้นเริ่มถอยห่างจากคุณไป หรือคุณเป็นคนที่มีความชัดเจน แต่คนที่มีความ มีอารมณ์อ่อนไหวแล้วรู้สึกว่าคุณไม่รัก แล้วเขาได้ถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้ไปหรือเปล่า เพราะมันบีมองว่ามันเป็นความรู้สึกที่ในตอนนั้นก็ไม่ได้อยากให้มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น แต่เพียงแค่ว่าตอนนั้นน่ะ มันเหมือนกับแบบไม่สามารถเข้ากันได้อีกแล้ว มันมองไม่เห็นอนาคตร่วมกันในณตอนนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องราวแบบนี้นะ เรื่องราวในหน้าไพ่วันนี้อะค่ะ แต่บีมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันจะได้พูดคุยปรับความเข้าใจเคลียร์ใจกันนะคะ เรามาดูไพ่นางฟ้านะ It is safe for you to love ค่ะ Open your heart ค่ะ ขอให้คุณเปิดใจนะ เพราะว่าคุณน่ะ จะได้รับ ความสุขที่จะเข้ามาทำให้ใจของคุณน่ะมันเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งนะคะ Heart to heart conversation ค่ะ บีมองว่าคุณน่ะจะต้องเปิดใจคุยกันนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณจะไม่สามารถเข้าใจกันได้เลยนะคะ Trust ค่ะ ขอให้คุณเชื่อนะคะ เชื่อ และศรัทธาให้มากพอกับ คนอีกคนนึงในความสัมพันธ์นี้นะ ที่คุณรอเขาอยู่นะคะ เพราะบีมองว่าคุณรอเขาอยู่นะ รอให้เขากลับมา เพราะมันได้มี การทำอะไรที่มันไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ บีมองว่าคุณรอเขาอยู่แล้วคุณก็เชื่อใจว่าเขาจะกลับมา มอบความยุติธรรมกลับมาให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Flirt ค่ะ ก็คือบีมองว่าในบางครั้งน่ะการที่เราแข็งมากเกินไป หรือคนอีกคนนึงอ่อนไหวมากจนเกินไป มันให้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความสมดุลกัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องปรับเปลี่ยนพลังงานตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วทำให้เกิดมีความสุข ความเติมเต็มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์ของคุณนะ เพราะบีมองว่ามันไม่ยากเลยนะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาสุขสมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะมันเคยเป็นแบบนั้นมาก่อน มันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่สุขสมบูรณ์มาก่อน เคยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันกันมาก่อน เคยเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเติมเต็มซึ่งกันและกันมาก่อน เพราะฉะนั้นบีมองว่าไม่ยากเลยค่ะ ที่ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาดีได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คำตอบจากนางฟ้าค่ะ Helpful people ค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณรู้จักจากในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ หรือหากคุณมีบุตรมีลูกด้วยกันก็ ใช้ตรงนี้ละค่ะ เป็นสะพานในการเชื่อมใจนะ บีมองว่าคุณจะ ได้มีการพูดคุยกันนะคะ Recovery ค่ะ ในตอนนี้นะ ขอให้คุณปรับสมดุลจิตใจของคุณเองก่อนนะ ขอให้ มองบวกเข้าไว้นะคะ คิดอะไรให้ดีๆเข้าไว้ค่ะ ในเมื่อคุณรอเขาอยู่ คุณก็ต้องรอแบบมีความหวังว่า เขาจะต้องเห็น เขาจะต้องกลับมาหาคุณ คุณจะได้รับรักดีๆกลับมา คุณจะต้องคิดอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าคุณไม่ได้รอเขาแล้ว ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณก็แค่ปล่อยไป ไม่ต้องไปถามถึงเขาอีก ไม่ต้องรอเขาอีก ดึงพลังงานของตัวเองกลับมาให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องเอาพลังงานของตัวเองไปยึดติดกับคนที่คุณไม่ต้องการแล้วสำหรับใครที่ไม่ต้องการแล้วนะคะ คุณก็ปล่อยไปได้เลยค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับเขานะ เพราะมันไม่มีใครยึดติดใครได้ค่ะ นอกจากใจของเราเองนะคะ Perfect timing ค่ะ บีมองว่าคุณจะมีเวลาดีๆ เวลาที่เหมาะสมที่จะได้พูดคุยกันจริงๆนะคะ เพราะคำตอบของนางฟ้าก็ออกมายืนยันให้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ Perfect timing นะคะ Get more information บีอะ เข้าใจไพ่ใบนี้นะ ว่าพี่นางฟ้าพี่ไพ่เนี่ยเขาออกมาบอกว่าอะไร ก็มันมีความไม่เข้าใจกันเนี่ยคะเพราะคนทั้งสองคนอาจจะยังไม่รู้จักนิสัยกันดีมากพอ มันก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการกลับเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งจะต้องมีการเรียนรู้นิสัยใจคอกันเพิ่มเติมนะคะ บีอยากจะให้คุณน่ะมองทางด้านดีและด้านที่ไม่ดีของเขานะ แล้วคุณก็ถ้าคุณรักเขาจริงๆบีเชื่อว่าคุณจะสามารถรักทุกอย่างที่เขาเป็นได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านดีของเขาหรือด้านไม่ดีของเขาก็ตาม คุณจะสามารถเข้าใจลักษณะนิสัยของเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ โอเคสำหรับหน้าไพ่วันนี้นะบีมองว่าเป็นพลังงานที่ดีๆมากเลยนะคะ พอตอนจบน่ะคุณจะได้เคลียร์ใจกัน ถึงแม้จะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะบีมองว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วค่ะ มันจะทำให้คนที่มีอารมณ์อ่อนไหว คนที่เอาแต่ใจตัวเองน่ะเขาก็ได้คิดเหมือนกันว่าการที่ความสัมพันธ์นี้มันได้เปลี่ยนแปลงไป มันเกิดจากอะไร หรือคนที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้เปลี่ยนแปลงคือคนที่มีความมั่นใจในตัวเองที่สูงมากเกินไป เขาก็จะได้คิดค่ะว่า ทำไมความสัมพันธ์นี้มันถึงได้เปลี่ยนแปลงไป เพราะในตอนนี้บีเชื่อว่าความรู้สึกเก่าๆกำลังวนกลับมาให้เขาได้คิดและตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค พลังงานดีๆรับกลับไปนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนนะ พบเจอกับรักดีๆ รักที่ใช่ รักที่สุขสมหวัง รักที่เป็นของคุณคนเดียวโดยไม่ต้องแชร์กับใครนะคะ แล้ว บีก็ขอให้คุณสมหวังกับสิ่งที่คุณรอคอยแล้วร้องขอนะ บีจะเป็นกำลังใจให้คุณแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็หวังว่าคุณก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้บีแบบนี้เสมอๆเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับไพ่เล่าเรื่องในวันนี้คลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า